เคยลองคิดเล่นๆไหมครับว่าถ้าเรามีเงินเยอะมากๆ แบบมหาศาลเลยจะเอาไปลงทุนกับอะไรดี หลายคนก็คงนึกถึงอสังหาริมทรัพย์ หุ้น หรือว่าทองคำใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าคำตอบของนักลงทุนระดับท็อปของเมืองไทยเนี่ยมันแตกต่างกันแบบคนละขั้วเลยล่ะครับ มาเริ่มกันที่คนแรกเลยคุณคมสันลีแห่ง Flash Express ครับ ปรัชญาของพี่เขาเนี่ยชัดเจนมาก คือต้องเป็นธุรกิจที่ตัวเองคุมได้ ต้องถือหุ้นให้เกิน 51%เพื่อที่จะกำหนดทิศทางของบริษัทได้ด้วยมือตัวเองเลย นี่แหละครับสไตล์ของผู้ควบคุมตัวจริงเสียงจริงที่เน้นการลงสนามเอง แต่พอมาดูอีกขั้วหนึ่งนะครับ คุณดิววีรวัฒน์นักลงทุนชื่อดัง โอ้โห คนละทางเลย เขาเลือกหุ้นปันผลครับ ที่สร้างกระแสเงินสดให้เรื่อยๆ สบายๆ เป็นการลงทุนแบบ passive income ระยะยาวอ่ะ ที่พี่ดิวเขาตั้งใจเลยนะ ว่าจะถือมันไปจนวันสุดท้ายของชีวิต โดยที่ไม่ต้องเข้าไปยุ่งเรื่องบริหารเลยแม้แต่นิดเดียว เราก็มาถึงปรัชญาที่ 3 ครับ จากคุณท็อป จิรายุสแห่ง Bitkub คนนี้เขามองไกลไปถึงอนาคตเลยครับ มองหาสินทรัพย์ที่จะเข้ามาเปลี่ยนโลก เป็นการลงทุนที่ต้องใช้วิสัยทัศน์มากๆ คือมองหาเทคโนโลยีที่จะมาปฏิวัติทุกอย่าง แน่นอนว่าความเสี่ยงมันสูงปรี๊ดเลย แต่ผลตอบแทนที่ได้กลับมาก็อาจจะเปลี่ยนเกมไปเลยเหมือนกัน เอาละครับ แนวคิดที่ต่างกันสุดขั้วทั้ง 3 แบบนี้แหละครับ คือส่วนหนึ่งของบทเรียนสำคัญสำคัญจากเวที Topp Table ในงาน Bitkub Summit 2025 ที่ผ่านมานี่เอง เป็นเวทีที่รวมเอามุมมองของนักลงทุนตัวท็อปของไทยไว้เพียบเลยครับ วันนี้เราจะมาแกะรอยความคิดของพวกเขากัน ไปทีละชั้นทีละประเด็นกันเลยครับ โอเค จุดเริ่มต้นของการสร้างความมั่งคั่งเลยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องการลงทุนซะทีเดียว แต่เป็นการป้องกันความเสี่ยงก่อน ซึ่งก็นำมาสู่ประเด็นแรกที่เขาถกกันอย่างเผ็ดร้อนเลย นั่นก็คือเรื่องของประกันครับ ที่เปรียบเหมือนเกราะด่านแรกสุดของเราเลย คือบนเวทีเนี่ยเขาแบ่งเป็น 2 มุมมองที่ชัดเจนมากเลยครับสำหรับคนทั่วไปอย่างเราๆเนี่ย ประกันมันคือเครื่องมือโอนความเสี่ยงที่ขาดไม่ได้เลยถูกไหมครับ ป้องกันเหตุการณ์แบบปุ้งทีเดียวหมดตัวได้เลย แต่สำหรับกลุ่มคนที่รวยมากๆแล้วเนี่ยเขามองว่าประกันชีวิตอาจจะไม่จำเป็นแล้วก็ได้ เพราะเขารับความเสี่ยงพวกนั้นเองไหวสบายๆเลยทำให้เป้าหมายของการทำประกันของเขาเปลี่ยนไปเลยครับ และตรงนี้แหละครับที่พีคมากสำหรับคนรวย ประกันมันไม่ใช่แค่เรื่องป้องกันความเสี่ยงแล้ว แต่มันคือเครื่องมือทางเงินสุดล้ำที่เรียกว่า PPLI หรือ Private Placement Life Insurance พูดง่ายๆ คือแทนที่จะจ่ายค่าเบี้ยเป็นเงินสด เขาใช้สินทรัพย์อื่นเลยครับ อย่างคริปโตหรือที่ดินมาจ่ายแทน แล้วสินทรัพย์พวกนั้นก็จะถูกห่อเอาไว้ในกรมธรรม์พอจะส่งต่อเป็นมรดก หรือรับผลประโยชน์อะไรเนี่ย โอ้โห สิทธิประโยชน์ทางภาษีมหาศาลเลยครับ คุณคมสันนี่แหละครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนสุดๆเลย เขาเพิ่งซื้อประกันไปหมาดๆมูลค่าสูงถึง 15 ล้านเหรียญสหรัฐทำไปเพื่ออะไร ก็เพื่อป้องกันความเสี่ยงให้ครอบครัวนี่แหละครับ เพราะเจ้าตัวเองก็ยอมรับเลยว่าสไตล์การลงทุนของเขาน่ะเสี่ยงสูงมาก ทั้งการทุ่มสุดตัวกับธุรกิจ แล้วก็การใช้ชีวิตแบบเต็มที่ด้วย เอาละครับ พอเรามีเกราะป้องกันที่แน่นหนาแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาเข้าสู่สนามรบของการลงทุนกันจริงจังจังๆแล้ว มาดูกันเลยครับว่าแต่ละท่านเนี่ยเขามีกลยุทธ์ปั้นพอร์ตให้โตแตกต่างกันยังไงบ้าง จากชาร์ตนี้เราจะเห็นภาพปรัชญาการลงทุนที่ต่างกันชัดขึ้นเลยครับ นอกเหนือ2ขั้วที่เราเห็นไปตอนแรกแล้วเนี่ยยังมีอีกแนวทางที่น่าสนใจมากๆ คือสไตล์ของคุณพอ ภัทรพลที่อยู่ตรงกลาง เป็นสายนักปรับตัวที่ยืดหยุ่นไปตามเกม จะเห็นเลยว่าคุณคมสันผู้ควบคุมเนี่ยคือเน้นอำนาจเบ็ดเสร็จ ในขณะที่คุณดิวราชาเงินปันผล ก็คือปล่อยจอยเลย ไม่ยุ่งเรื่องบริหารแม้แต่น้อย และพลังของกลยุทธ์แบบคุณดิวเนี่ยมันเห็นภาพชัดๆ จากตัวเลขนี้เลยครับ เขาได้ปันผลจากหุ้นทิสโก้ปีละ 15%คิดดูสิครับ 15%เทียบกับต้นทุนเฉลี่ยที่ซื้อมา นี่แหละครับเหตุผลที่เขายืนยันเสียงแข็งเลยว่าจะไม่ขายหุ้นตัวนี้เด็ดขาด เพราะมันคือเครื่องปั๊มเงินสดชั้นดีเลยล่ะครับ ส่วนนี้คือตัวอย่างการปรับตัวของคุณพอลครับ ชัดเจนมากแต่ก่อนพอร์ตของเขาเนี่ยมีหุ้น 90 คริปโตแค่ 10 นะครับ แต่พอตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลมันโตระเบิด เขาก็ปรับพอร์ตทันทีเลย เป็น 70 ต่อ 30 เพื่อไม่ให้ตกรถไฟขบวนนี้ นี่แหละครับที่แสดงให้เห็นความยืดหยุ่นในการจัดพอร์ตของเขาเลย ทีนี้เราลองถอยออกมาดูภาพที่ใหญ่ขึ้นกันบ้างนะครับ ไปดูกันที่กลยุทธ์ระดับมหภาคเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสกุลเงินที่ถือ วิสัยทัศน์ที่มีต่อคริปโต หรือแม้แต่ความกังวลต่อภาพรวมเศรษฐกิจ แค่เรื่องการถือสกุลเงินนี่ก็สะท้อนมุมมองได้เยอะเลยครับ อย่างคุณ CK เนี่ยแทบจะเทหมดหน้าตักไปที่ดอลลาร์สหรัฐเลย ในขณะที่คุณดิวก็จะกระจายความเสี่ยงไป 3 สกุลเงิน คุณพอเน้นเงินบาทเป็นหลัก ส่วนคุณคมสันนี่คือแทบไม่ถือเงินสดเลยครับ เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์ของเขากลายเป็นธุรกิจไปหมดแล้ว พอมาถึงมุมมองด้านคริปโต โอ้โห ไม่มีใครชัดเจนเท่าคุณท็อปอีกแล้วครับ เขายังคงเชื่อมั่นในเหรียญ Solana แบบสุดหัวใจเลยนะ แม้ว่าจะเคยติดลบไปมากกว่า 1,000 ล้านบาทภายในวันเดียว นี่มันแสดงให้เห็นเลยครับว่าความเชื่อในวิสัยทัศน์ระยะยาวของเขา มันอยู่เหนือความผันผวนระยะสั้นจริง ๆ แล้วทำไมถึงเชื่อมั่นได้ขนาดนั้น ก็เพราะคุณท็อปมองว่า Solana ที่เขาลงทุนไปตั้งแต่ราคาแค่ 0.25 ดอลลาร์เนี่ย มันมีศักยภาพที่จะปฏิวัติระบบการจ่ายเงินของทั้งโลกได้เลย ด้วยความเร็วของมันที่สูงมากๆ ชนิดที่ว่าอาจจะเข้ามาเปลี่ยนบทบาทของธนาคารกลางในการโอนเงินข้ามประเทศไปเลยก็ได้ มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วครับ และอาจจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของพีระมิดนี้เลย นั่นคือคำถามที่ว่า แล้วไอ้ความมั่งคั่งทั้งหมดที่เราพยายามสร้างกันเนี่ย สุดท้ายแล้วมันมีไว้เพื่ออะไรกันแน่ ทุกคนบนเวทีนี่เห็นตรงกันเป๊ะเลยครับว่า ใช่ ช่วงสร้างตัวเนี่ยต้องลุยให้สุด ต้องทำงานหนัก อันนี้จำเป็น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ชีวิตมันเริ่มมั่นคงแล้วนะ จุดโฟกัสต้องเปลี่ยนครับ ต้องหันกลับมาดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจของตัวเอง คุณซีเคให้มุมมองที่คมมากเลยครับ เขาบอกว่าสุขภาพคืองานหลัก ไม่ใช่งานอดิเรกนะ คืองานหลักเลย เพราะอะไร เพราะคุณภาพของการตัดสินใจในแต่ละวันมันสำคัญกว่าปริมาณเยอะเลยครับ ดังนั้นสุขภาพที่ดีเนี่ยมันคือรากฐานของการทำงานให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเอง และคำพูดปิดท้ายที่ผมว่าทรงพลังที่สุดเลยนะครับ มาจากคุณท็อปจิรายุสที่ฝากไว้ว่า จงมีความกล้าที่จะลงมือทำในสิ่งที่เรากลัว เพราะสุดท้ายแล้ว เราจะได้ไม่ต้องตายไปพร้อมกับความรู้สึกเสียดาย คำถามสุดท้ายที่ทิ้งไว้ให้เราคิดมันเลยไม่ใช่เรื่องเงินอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันคือเรื่องของชีวิตว่า ถ้าความล้มเหลวมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมานั่งเสียใจทีหลัง เราจะกล้าลงมือทำอะไร นี่แหละครับคือบทสรุปที่น่าจะทำให้หลายคนได้ฉุกคิดจากการถอดบทเรียนในครั้งนี้